เราอยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ สิบจุดเจ็ด นะคะ คณิตศาสตร์ ปสาม เล่มสอง บทที่ สิบ การวัดน้ำหนักค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ เก้าสิบสาม ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับการบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนักค่ะ เวลาเราบวกลบน้ำหนักกรณีที่มันมีหน่วยเป็น สอง หน่วยนะคะ เช่นกิโลกรัมกับกรัม หรือกิโลกรัมกับขีด หรือตันกับกิโลกรัมนะคะ เราก็จะแยกออกเป็นสองหลักแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะบวกทำการบวกทีละหลักค่ะ โดยการเราจะบวกจากหน่วยที่น้อยไปหาหน่วยที่มากค่ะ ก็คือบวกจากกรัมก่อน แล้วก็ไปหากิโลกรัมนะคะ ก็คือบวกหลักใครหลักมันค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าในการบวกกิโลกรัมกับกรัมนะคะ ตรงหน่วยกรัมเนี่ยเกิน หนึ่งพัน กรัม เราก็จะมีการปัด หนึ่งพัน กรัมไปเป็น หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เป็น สิบสาม กิโลกรัม สองร้อย กรัม บวกกับอีก แปด กิโลกรัม ห้าร้อยสิบหก กรัม เริ่มจากหน่วยกรัมกับหน่วยกรัมบวกกันก่อนนะคะ ศูนย์บวกหกได้ หก ศูนย์บวกหนึ่งได้ หนึ่ง สองบวกห้าได้ เจ็ด ต่อมาในหน่วยกิโลกรัมค่ะ สิบสามกับแปดนะคะ สามบวกแปดได้ สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง หนึ่งบวกทดหนึ่งเป็น สอง แสดงว่าข้อนี้นะคะจะตอบน้ำหนักก็คือ ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมกับอีก เจ็ดร้อยสิบหก กรัมค่ะ ต่อมาในข้อที่สองค่ะ ยี่สิบสาม กิโลกรัม แปดร้อยสิบ กรัม บวกกับอีก สอง กิโลกรัม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ เหมือนเดิมค่ะ กรัมกับกรัมบวกกัน กิโลกรัมกับกิโลกรัมก็บวกกันค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ หนึ่งบวกเจ็ดได้ แปด แปดบวกหนึ่งได้ เก้า ต่อมามาดูหน่วยกิโลกรัมค่ะ ยี่สิบสามบวกสองได้ ยี่สิบห้า ข้อนี้เราก็จะได้คำตอบคือ ยี่สิบห้า กิโลกรัมกับอีก เก้าร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ ต่อมามาดูกันที่ข้อที่สามค่ะ เป็นกิโลกรัมกับขีดนะคะ อันนี้เราก็เหมือนเดิมค่ะ ขีดกับขีดก็บวกกัน กิโลกรัมกับกิโลกรัมก็บวกกันค่ะ แต่ว่าถ้าเกิน สิบ ขีด เดี๋ยวเราจะมีการปัด สิบ ขีดไปเป็น หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ อ่ะ มาดูกันเลยค่ะ แปดบวกห้าได้ สิบสาม ค่ะ เราก็ใส่ สิบสาม ไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ต่อมามาดูที่หลักกิโลกรัมค่ะ เก้าบวกสิบสอง ได้ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แต่ทีนี้เรามาดูที่หน่วยขีดนะคะ ตรงคำตอบหน่วยขีดของเรา สิบสาม ขีดเนี่ยมันเกิน สิบ ขีด เราก็จะมีการตัด สิบ ขีดออก แล้วก็จะยกไปเป็น หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ เราตัดมา สิบ ขีด ยกไปเป็น หนึ่ง กิโลกรัม จาก ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม ก็จะกลายเป็น ยี่สิบสอง กิโลกรัมค่ะ ขีดตรงนี้พอตัดไปแล้ว สิบ ก็จะเหลือ สาม ค่ะ แสดงว่าข้อนี้ตอบ ยี่สิบสอง กิโลกรัมกับอีก สาม ขีดค่ะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ สามสิบเอ็ด กิโลกรัม เจ็ด ขีด บวกกับ สิบหก กิโลกรัม หก ขีดค่ะ เจ็ดบวกหกได้ สิบสาม เราก็เขียน สิบสาม ไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเรามาบวกกันที่หลักกิโลกรัมค่ะ สามสิบเอ็ด กับ สิบหก บวกกัน หนึ่งบวกหกได้ เจ็ด สามบวกหนึ่งได้ สี่ ต่อมาหรือ หรือเนี่ยมาจากตรงนี้ค่ะ หน่วยขีดค่ะ เนื่องจาก สิบสาม ขีดเนี่ยมันเกิน สิบ ขีด เราก็จะมีการตัด สิบ ขีด แล้วยกไปเป็น หนึ่ง กิโลกรัม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อีกคำตอบหนึ่งก็คือ สี่สิบแปด กิโลกรัม แล้วเราก็เหลือเศษ สาม ขีดค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบ สี่สิบแปด กิโลกรัมกับอีก สาม ขีด อ่ะต่อมาก็จะเป็นข้อที่ห้านะคะ เป็นหน่วยตันกับกิโลกรัมค่ะ เหมือนเดิมค่ะ กิโลกรัมกับกิโลกรัมก็บวกกัน ตันกับตันก็บวกกันค่ะ แต่ถ้ากิโลกรัมในบวกกันแล้วมันเกิน หนึ่งพัน กิโลกรัม เดี๋ยวเราจะก็จะต้องตัด หนึ่งพัน กิโลกรัม ยกไปเป็น หนึ่ง ตันค่ะ อ่ะ ทีนี้มาบวกกันเลยค่ะ บวกหน่วยกิโลกรัมก่อนค่ะ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า หนึ่งบวกสามได้สี่ ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด อ่ะ เราก็พักไว้อย่างนี้เลยนะคะ ต่อมามาบวกหน่วยตันค่ะ แปดบวกสองได้สิบค่ะ หรือในที่นี้นะคะ มาดูที่หน่วยกิโลกรัมค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม มันเกิน หนึ่งพัน หนึ่งพัน กิโลกรัมนะคะ เราก็จะยก หนึ่งพัน กิโลกรัมเนี่ยตัดไปเป็น หนึ่ง ตันเลย คำตอบที่ได้อีกคำตอบหนึ่งก็คือ สิบเอ็ด ตันกับอีก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัมค่ะ เราก็ตอบด้วยนะ ต่อมาข้อที่หกค่ะ สิบสี่ ตัน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลกรัม บวกกับอีก ยี่สิบเอ็ด ตัน เอ้ย ยี่สิบเจ็ด ตัน กับอีก เก้าร้อยสิบห้า กิโลกรัมค่ะ เหมือนเดิมค่ะ กิโลกรัมกับกิโลกรัมก็บวกกันก่อนนะคะ สามบวกห้าได้แปด สองบวกหนึ่งได้สาม หนึ่งบวกเก้าได้สิบ พักไว้ก่อนนะคะ ต่อมามาดูหน่วยตันค่ะ สิบสี่กับยี่สิบเจ็ดบวกกันค่ะ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสี่ เราย้อนมาดูหน่วยกิโลกรัมอีกครั้งค่ะ เนื่องจาก หนึ่งพันสามสิบแปด กิโลกรัม มันเกิน หนึ่งพัน กิโลกรัมใช่ไหมคะ เราก็จะตัด หนึ่งพัน กิโลกรัมยกมาเป็น หนึ่ง ตันเลยค่ะ อีกคำตอบหนึ่งที่เราได้ก็คือ สี่สิบสอง ตันกับอีก สามสิบแปด กิโลกรัมค่ะ เราก็อย่าลืมตอบด้วยนะคะ อ่ะ จริงๆตรงนี้มันต้องตอบเลขไทยเนาะ แต่ว่า ลืมค่ะ <laughs> ลืมเขียนเป็นเลขอาราบิกไปแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนถ้าเผลอเขียนเลขอาราบิกไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าใครที่ ยังไม่ได้เขียนก็เปลี่ยนเป็นเลขไทยนะคะ ทั้งหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ